Aha, uh hand -huh, spins food. Do you have that. anything with, like, coleslaw? We have Havana slaw. So. That's, is that one of the sides? Okay, I'll take the Havana slaw and the country. That's it. ขอลดสุพีโมตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะมารอนะคะรอรับไม่มีใครลเลยมีแต่เราคนเดียว nobody today ฮะอันนี้คือจุดรับอาหารนะคะ วันนี้อยาก,กินไก่อย่าก,กินไก่ขี้เกียจทำอาหารเมื่อวานไปปาร์ตี้โอ้โหสนุกมากไปบ้านหลานชายเหลนชายวันเกิดเมื่อวานเนี้ยก็เลยไปไปฉลองวันเกิดเหลนแล้วก็ไปต่อที่บ้านพ่อของเหลนนะคะคือหลานชายสามีนะคะโอ้โหสนุกสนานมากตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนโอ้โห นี่แหละเหตุผลที่อยากย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านนะที่ใหม่นะคะเพราะว่ามันมันไม่เหงาอยู่ที่นี่มันไม่เหงามันสนุกสนานเพราะว่าเรามีญาติอยู่ตรงนี้ไงอะไรอยู่ eye lashes อะไรอยู่ eye lashes oh that's a it's a pudding pudding นางขนตาสวยมากขนตาปลอมขนตาปลอมของนางสวยมากตอนนี้รออาหารอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา what is next ดิ <of> next next step next step next stop car w a s <Fall> h <watch. S 1> and then we gonna go to car w a s h mm. ตอนนี้มาสั่งอาหารก่อนหลังจาก car w a s h we we gonna go to the supermarket r i g t to okay. to public so we're gonna get something like a soda or my husband he he said he have feeling today about he would like to eat ice creams he feel it, and he said I feel today I feel like a, I want to eat ice cream that he told me so and after that we gonna after this stop we uh, after this stop next stop we r e gonna stop in the car wash and then we r e gonna go to supermarket to get some ice cream I saw that a uh, s w o r d over there over there ready okay ได้แล้วอาหาร thank you okay เรียบร้อยนะคะอาหารนี่ค่ะได้มาแล้วนะคะอาหารสเปนิสนะคะสั่งไก่ไปนะคะเดี๋ยวไปดูที่บ้านโอ้โหโอ้ไม่รอด It smells so good. It's awesome, man. It's just like the Loco. Oh my god. West. Make my water. watery. Oh, oh bro. Yeah, Be bro. careful boy. You don't have enough room, bro. You got it. You got it. Oh man. Pasquale. Pasquale. Okay, next step, we're wash gonna the truck. We're gonna go to car wash some gas. You need some gas. So we're gonna go to uh, wash the box of the car. We have so many box in front of the car. You remember where? I'm um, we'll looking. At, at the gas station. There's so many have gas station here. You can pick. I think we have to have the traffic light the, the next one this one I think and then gonna be the next one. What this one for? This one? What? No. place. Oh yeah. 7ซเว่นอีอีเ่มียูทูก295 295อย่าแก๊สเสชันเซเว่นอีเมียูทุกมัวมุมเมืองนเซเว่นอะีเว่นี่เขาบอกว่ารับสมัครงานเห็นไหมเนี่ย now hiring มาเติมน้ำมันก่อนเซเน Did they open 24 hours? Oh, no. oh they open at 7 and close at 11 o'clock. That's why they call 7 Eleven. Okay, ตอนนี้เราจะมาเติมน้ำมันนะคะโอเคเติมน้ำมันแป๊บ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะคืนนี้เจอกันปูน่าจะไลฟ์สดนะคะจะไลฟ์สดเดี๋ยวก็ต้องเตรียมเนี่ยหน้ากากนี่ต้องเตรียมนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์สดนะคะประมาณสักน่าจะประมาณสามหรือสี่ทุ่มที่อเมริกาเนาะก็จะประมาณสิบสามเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าที่เมืองไทยนะคะจะไลฟ์สดนะคะเกี่ยวกับอ มีเรื่องมาเมาะมอยกันฟังนะสู่กันฟังนะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะไม่ได้ไลฟ์สดมาในมานั่งเมา์มอยกันกี่วันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะคืนนี้ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะเพราะว่ามาถึงมาถึงที่นี่วันสุก เมื่อวานนี้ก็ไปปาร์ตี้ทั้งวันนะคะออกจากบ้านก็สิบเอ็ดโมงกลับมาถึงบ้านก็โอ้โหดึกมากเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งมั้งแล้วก็วันนี้รู้สึกเหนื่อยพักผ่อนกันไม่ได้ทําอะไรเลยวันนี้ไม่ได้ทําอะไรเลยนะเพราะว่ามันเหนื่อยสองตายายเหนื่อย <c oughs> <c oughs> ก็นี่ค่ะตื่นกันเสร็จก็กาดบ้านทูบ้านนิดหน่อย ก็หิวเนี่ยมารับมา,มาซื้ออาหารแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปนั่นแหละตามที่บอกนะไปล้างรถเตมิตมน้ำม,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 มันเสร็จก็จะไปล้างรถล้างรถเสร็จก็จะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยากกินไอศครีมสามีเขาอยากกินไอศครีมอันนี้ก็ไปถึงบ้านก็คงจะไปกินรับประทานอาหารเสร็จก็คงจะนอนชีวิตเนี่ยชีวิตการที่เราไม่ต้องทํางานชีวิตคือปลกเสียนแล้วเราไม่ต้องวางแผนอะไรมากชีวิตเนาะอยู่ๆไปงั้นแหะทางานมาเหนื่อยตลอดชีวิตตอนนี้เราก็ ถึงเวลาเราต้องมาพักผ่อนนะคะหากําไรให้ชีวิตนะคะนี่คือการที่เราทํางานหนักทํางานหนักมาตลอดชีวิตแล้วก็เก็บเงินเก็บเงินนะคะอพอถึงเวลาสมควรนะคะเราก็ปลดเกษียณนะคะมาใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะชีวิตที่บ้านปลายชีวิตนะคะก็การวางแผนชีวิตนะคะช่วงที่หนุ่มๆมันก็ถ้ารู้จักเก็บเงินเก็บทองนะคะ ไม่ใช้ใจ่ายฟุ่มเฟือยไม่ซื้อของแบรนด์เนมนะคะมันก็เราไม่ต้องมาทำงานหนักจนถึงแบบอายุ60-70บนะบางคนอายุแก่แล้วก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าคือเขาไมา่ได้วางแผนชีวิตเนาะถ้าเรานะคะรู้จักการวางแผนชีวิตนะคะใช้เงินแบบประหยดัดแบบมไม่ฟุ่มเฟือยนะคะมันก็ปลดเกษียณอายุอย่างน้อยเราก็ enjoy life จากทำอะไรก็ทำกับชีวิตนะคะหลังจากที่เราปลดกเกษียณแล้วนะคะก็ใช้ชีวิตแบบให้คุ้มค่านะคะสมกับที่เราทำงานเหนื่อยมานะคะก็อย่างที่บอกปูนาเป็นคนไม่ไม่เห่อของเปลี่ยนเนมจะให้ซื้อได้ไหมได้ซื้อเงินสดได้ไม่ได้แต่ว่าไม่ซื้อเพราะว่าตามที่บอกคนเรานะไม่จำเป็นต้อง ถือของแบรนด์เนมมันอยู่ที่ไม้แขวนไม้ไม้แขวนสวยถือราคาเก้าสิบเกมันก็สวยมันก็ดูมีราคาเนาะเราไม่จําเป็นเพราะว่ามันไม่ได้บ้าก,กันนะของพวกนี้มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนคือบางคนนะนะบ้านก็ต้องเช่าเข้าต้องซื้อยังไปซื้อของแบรนด์นมเนี่ต้องผ่อน บางคนมีของแบรนด์เนมนะคะแต่เงินในกระเป๋าไม่มีก็มีเยอะแยะนะคะส่วนมากนะที่เจอนะคะเมียฝรั่งแต่ละคนนะคะส่วนมากนะคะที่มาอยู่เมืองนอกกันอย่างนี้นะคะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะซื้อของแบรนด์เนมผ่อนกันอย่างนี้แข่งกันอันนั้นมันก็นแล้วแต่ความสุขของแต่ละคนเพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกันบางคนเขา,อาชอบของแบรนด์เนมเขาไม่มีเงินในกระเป๋าเขาก็มีความสุขนะแต่บางคนเขาก็ ชีวิตไม่ต้องใช้เบนดเนมเขาก็อยู่ได้แล้วเงินในก็เต็มกระเป๋าคือต่างคนต่างความคิดมันชอบไม่เหมือนกันนะคะก็หลากหลายความคิดนะคะรอสามีก่อนส่วนปูนานะคะมียังไงก็ได้ไม่มีก็ได้มีแบรนด์เนมก็ได้ไม่มีแบรนด์เนมก็ได้มันเรามันไม่ได้ไปซีเรียสเนาะถ้าบอกตรงๆถ้าถามว่า มีปัญญาซื้อไหมมีปัญญามีปัญญาซื้อแต่ไม่ซื้อแต่ไม่แน่สักวันมันแล้วแต่อารมณ์ถ้ามีคนซื้อให้เอาแต่จะให้ซื้อเองไม่เอาเสียได้เงิน <laughs> เป็นคนง่ายๆเป็นคนเฉยๆชอบของแพงแต่ชอบลดราคาเป็นคนที่แบบเสียดายเสียได้เงินนะ มันก็ใช่อย่างคนเราเกิดมาทําบําอะไรก็ทําไปเถอะชีวิตจะได้มีความสุขแต่ว่ามันก็คนเราอนาคตไม่แน่นอนสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โลกมันไม่แน่นอนใช่ไหมเหมือนอย่างนี้บางคนนะซื้อกระเป๋าราคาแบรนด์เนมมาไว้เยอะๆๆ,ๆต้องการใช้เงินมันก็ขายไม่ได้นะจะไปขายให้ใครช่วงนี้คนเขาก็ลาบากกันนะ ถ้าคนมีเงินอยู่ในแบงก์ในธนาคารเออเขาไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนเพราะว่ามีเงินอยู่แล้วเขามีเงินเก็บมากมายอยู่แล้วก็ไม่เดือดร้อนคืออิมเมอร์เจนซี่เนี่ยใช่ไหมเราจะใช้เมื่อไหไร่ก็ได้เงินเพราะเงินเรามีอยู่ในแบงก์แต่ถ้าไอ้ไปซื้อกระเป๋าแพงๆมาตุนๆไว้อยากจะขายใครจะไปซื้อเราตอนนี้เพราะว่าใครก็เดือดร้อนกันนะทุกคนก็ต้องการเงินสดนีไ่ไงไม,มาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปล้างรถกันนะคะ มาถึงมาถึงแล้วเดี๋ยวจะไปร้างรถกันอันนี้ Express Watch ชโอ้ยหลายเดียนี่สือพาพาย that's my favorite favorite chicken นี่นะคะมาังเป็นสถานที่ล้างรถที่ใหญ่พอพอ,พอกับเมืองปานามาซิตี้บีทนะคะเขาก็จะมจะีต้องรอ mm. คิวก่อน God, really? Come on bro, you have to look behind. Hi. You wanna clean the box first then? Yeah. Yeah. He gonna do it now. Shit. A car behind. I see it. ตรงมุมนี้นะจะเป็นที่ล้างพวกมาลงมาแมงก่อนนะก่อนที่จะเข้าเป็นล้างตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดู ก็สมนติติวอยู่นั่นฮัลโหลเดดี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลชีวิตนี้ไม่ขอมีอะไรมากนะคะขอให้ได้สามีที่ดีแล้วก็ไม่ทะเลาะเหมาะแหวงกันมีสุขภาพที่ดี แค่นี้ก็พอแล้วชีวิตคนเราอะไรมากมายเขาบอกว่าได้สามีดีนี่เหมือนถูรางวัลที่หนึ่งเลยนะจะบอกให้อันนี้มันคือเรื่องจริงนะเรื่องจริงเลยได้สามีที่ดีนี้ยิ่งกว่าถูรางวัลที่หนึ่งเลยเพราะเราไม่ต้องไปคิดมากไงการที่มีสามีเจ้าชู้ไปไหนมาไหนก็มีแต่ปัญหาไปติดแต่สาว มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์มันก็ไม่มีความสุข โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะและหลังจากนั้นเราก็จะเข้านะคะไปที่เครื่องล้างรถนะคะวันที่เสร็จเด็ดดี Why Oh not on the w h e e l Ten dollars? I'll do the sixteen. Ultimate it's $22. I'll do the sixteen. And premium sixteen. And a standard ten dollars. Oh, you're gonna do premiums? Hey, don't. Please. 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 Uh just the Please. sixteen dollars one. Okay, so <laughs> okay. <laughs> ตรงนี้จะเป็นที่ขายตั๋วรถเมนะคะใครจะขึ้นรถกองเมก็ามาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะโอเค It's waiting line p a p พร์ o ว e r e ียน e Next time can we get p ั a p พร์ o โอเค I just wanna eat like a Louisiana hot wings a spicy one oh, please don't turn please oh the chicken smells so good mm -hmm. I'm so hungry <laughs> <Me too. laughs> And I put like almost $100 of gas in the truck 90 something dollars it's got like a 38 gallon tank man the, the truck Yeah. but you know it's pretty good i mean how, I, how much I a drove, gallon i drove all the way from eglin and then drove all the way here and then drove all the way to that place yesterday you know i mean and i still had gas you know. yeah that's a lot โอเคตอนนี้แล้วก็เข้าไปนะคะเข้าไปแล้วเข้าไปในอุโมงค์แล้วคุณพรดสอบเลสจสอบไหม Okay, let it go, ready to go. Oh, oh. I don't know this one is I think it's longer than one in Panama City. Don't you think so? I think all about the no, daddy. It's it's, different. It's longer. ดู t ิเดี่ยวเลยหนึ่งอีกและ over there And this one is like a net it's more more stepped มาแล้วมันมาแล้วปลาหมึกยักษ์มาแล้วปลาหมึกยักษ์นวดปลาหมึกยักษ์โอ้โหสีสันสวยงามมากเลย มันจะเป็นสีม่วงจากสีเขียวก็จะเป็นสีม่วงอันนี้จะคายกับสีรุ้งกินน้ํานะคะโอ้โหเห็นไหมสีสันสวยงามมากเลยตอนนี้ก็เป็นอันนี้จะเป็นสีสีม่วงอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูแล้วไม่ใช่อันนี้สีน้ําเงินละโอ้หมาอีกันมาอีกันแล้วเอา้าเอา้าเอา้าเอา้เอา ซิอีส์แ oh oh. วร์ด์กว่าห n ึ่งในเมืองมาซิตี้บีชโอ้โหหนวดหนวดปลาหมึกอันนี้คือขั้นสุดท้ายของการล้างหลังจากนั้นก็จะเป็นเป่าลมนะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเป่าลม อันนี้จะเป็นทับลงยักษ์เลยนะเนี่ยปะตอนนี้เขาฉีดน้ําลงมาล้างนะฉีดน้ําลงมาล้างพวกไอ้หลังจากนั้นเขาจะเป่าพัดลมเนี่ยเห็นไหมเป่าพัดลมให้มันแห้งโอ้โห,โห,โหสุดยอดมากดูในนี่เนี่ย ise. ลมมันจะออกมาจากท่อตรงนี้นะท <Yeah. S 2> ่อท่อแบบนี้เนี่ยลมแลวหลังจากนั้นก็จะมีที่เช็ดให้มันมาให้ เส้นข้างๆอันนี้คือเซ้นข้างนะอันนี้จะเป็นเซ้นข้างหน้านะอันนี้คือเซ้นข้างหน้าโ oh อ้ไม่นะเซ้นไปพี่เซ้นไปอ้าวเซ้นไปพี่สุดยอดใช้เวลาประมาณนาทีนาทีเอวหนึ่งนาทีว่า minutes ต้องรอไฟเขียวนะคะถ้าไฟเขียวถึงจะไปได้ตอนนี้ waiting นะ waiting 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 waiting, waiting. ต้องดูก่อนว่าไฟเออเย้ไฟเขียวแดนมาไปได้คู่นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบางคนเขาจะไปเซตตรงนู้นนะคะแต่เราจะไม่เซตแต่เราจะไม่เซตเราจะไปนะคะเพราะว่าหิวตอนนี้หิวข้าวนะคะโอเคโอเค So next step is a uh, Publix, right? Publix. Daddy. Maybe next time we, sh uh, we try this uh, food truck over here, Daddy. Over here. What kind of food? Uh, looks like uh, Cuban or Mexican. I think it's Mexican. There's me a food truck over front ต่อไปเราก็จะไปที่พับลิก Here you go. เยอะดิเขา said he said year already. <laughs> my truck o n l last year. I don't have uh. ตอนนี้นะ <X> คะเราจะไปพับลิกกันนะคะ Oh that's my car there. นี่รถบ้าปูนานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรถบ้าปูนา X8. That's x 6 X8. Eight? Yeah. what what huh x8 เขาบอกงี hmm. mm ้ไ hmm. ม okay. mm ่ใ hmm. ช mm ่ x6 ไม่ใ hmm. ช mm ่ x4 อู้อู้ chicken โอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาก็ตโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดหลอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ